ตำรวจสายไหมระดมกำลังเข้าปิดล้อมพื้นที่ภายในบริเวณถนนสายไหมนะคะซอยสิบเขตสายไหมกรุงเทพค่ะหลังเกิดเหตุตำรวจยิงปะทะรถยนต์ต้องสงสัยคันหนึ่งที่พยายามหลบหนีการตรวจค้นจนกระทั่งไปจอดรถทิ้งไว้แล้วก็สามารถจับหนึ่งคนจับได้นะคะเป็น คนขับรถต้องสงสัยส่วนอีกหนึ่งคนหลบหนีเข้าไปในพื้นที่พร้อมอาวุธปืนค่ะตำรวจจึงจำเป็นต้องระดมกำลังทั้งฝ่ายปราบปรามและก็ฝ่ายสืบสวนรวมถึงอาสาสมัครกู้ภัยปิดล้อมพื้นที่เพื่อตรวจค้นหาตัวผู้หลบหนีซึ่งจากการตรวจสอบในรถยนต์ต้องสงสัยพบยาบ้าจำนวนกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น เม็ดค่ะไอซ์อีกจำนวนหนึ่งซุกซ่อนเอาไว้อยู่ในกระเป๋าท้ายรถ ตำรวจสายตรวจที่ติดตามผู้ต้องสงสัยให้ข้อมูลกับทีมข่าวนะคะว่า เมื่อช่วงเวลา สองทุ่มครึ่ง ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะพบรถยนต์ต้องสงสัยทำท่าทีมีพิรุธบริเวณสายไหมซอยห้าสิบเจ็ดจึงพยายามเรียกเพื่อขอตรวจสอบแต่รถยนต์คันดังกล่าวพยายามหลบหนีการตรวจค้นของตำรวจมุ่งหน้าไปที่แยกตลาดวงศกรเลี้ยวซ้ายทะลุไปยังถนนลำลูกกามุ่งหน้าลำลูกกาขาเข้าเมื่อไปถึงแยกลำลูกกาค่ะผู้ต้องสงสัยใช้อาวุธปืนยิงใส่ตำรวจสายตรวจที่ขับรถจักรยานยนต์ไล่ตามจำนวนห้านัด ตำรวจจึงพยายามยิงสกัดที่ยางรถยนต์นะคะแต่ว่าผู้ขับขี่เนี่ยก็ยังพยายามหลบหนีไปยังถนนพหลโยธินขาเข้าทีนี้พอไปถึงบริเวณตลาดเซฟวันตรงประตูกรุงเทพอะค่ะคุณผู้ชม ตัวผู้ต้องสงสัยเนี่ยเลี้ยวซ้ายเข้าซอยแล้วก็เฉี่ยวชนกับรถของประชาชนอีกจำนวนสิบกว่าคันก่อนที่จะทะลุไปยังพื้นที่ถนนสายไหมแล้วก็เลี้ยวค่ะเลี้ยวหลบหนีเข้าไปในสายไหมซอยห้าแต่ว่าซอยดังกล่าวเนี่ยเป็นซอยตันตำรวจจึงได้จอดรถจักรยานยนต์ขวางเอาไว้นะคะแต่ว่ารถผู้ต้องสงสัยถอยชนแล้วก็หลบหนีต่อหลบหนีไปยังสายไหมซอยสิบค่ะแล้วก็เสียหลักชนกำแพงบ้านเรือนของประชาชนคนที่โดยสารมากับรถต้องสงสัยสองคนหลบหนีไปได้พร้อมกับอาวุธปืนส่วนคนขับถูกเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวเอาไว้ค่ะ เมื่อตรวจค้นรถก็อย่างที่บอกไปว่าพบยาเสพติดนะคะ นายสมศักดิ์ชมชาติคณะกรรมการอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนเขตสายไหมบอกว่าได้รับแจ้งจากวิทยุสื่อสารให้อาสาสมัครกู้ภัยในพื้นที่เข้าช่วยปิดล้อมบริเวณสายไหมซอยสิบและสายไหมซอยแปดเนื่องจากมีข้อมูลแจ้งนะคะว่าผู้ก่อเหตุได้หลบหนีเข้าไปซ่อนตัวอยู่ในบ้านเรือนของประชาชนที่อยู่ย่านนั้นค่ะ
มีอาวุธปืนเนี่ย ตอนนี้มีคนชาวบ้านให้ข้อมูลว่ายังอยู่ในบ้าน ตำรวจก็เลยเรียกกำลังเสริมมารอที่จะเข้าเข้าตรวจสอบครับ
คือบ้านบ้านหลังต้องสงสัย
เป็นบ้านชาวบ้านเขา คือคือเหมือนกับพอรถมันเสียหลักชนกำแพงบ้านแหละไอ้คนที่มีปืนยิงตำรวจเนี่ยก็ ลงจากรถแล้วก็กระโดดข้ามกำแพงเข้าไป
อ๋อแต่บ้านหลังนั้นไม่มีใครอยู่
ยังอยู่ในบ้าน เจ้าของบ้านเขาออกมาให้ข้อมูล
อ๋อ
ว่าว่ามีคนมันอยู่ในบ้านเขาแต่ไม่ไม่รู้ว่าใครหรือเป็นเป็นใครอะไรเงี้ยแต่อาจจะเป็นผู้ต้องต้องสงสัยต้องหานั่นแหละครับ
ครับ
ซึ่งจากข้อมูลของตำรวจเบื้องต้นพบนะคะว่าผู้ที่หลบหนีเนี่ยมีจำนวนสองคนเป็นชายหนึ่งคนและหญิงหนึ่งคนสันนิษฐานว่าเข้าไปหลบอยู่ในบ้านเรือนของประชาชนในพื้นที่ขณะนี้อยู่ระหว่างการปิดล้อมนะคะตำรวจพยายามเกลี้ยกล่อมนานกว่าห้าชั่วโมง ก็ยังไม่เห็นผลนะคะ